ภิกขุทั้งหลาย ธรรมสามอย่างเหล่านี้มีอยู่ สามอย่างอะไรบ้าง คือ ราคะ โทสะ และโมหะ ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แล ธรรมสามอย่างนั้น ภิกขุทั้งหลาย เพื่อละเสียซึ่งธรรมสามอย่างเหล่านี้ ควรเจริญซึ่งธรรมสามอย่าง ธรรมสามอย่างอะไรบ้าง คือ เจริญอสุภะ เพื่อละเสียซึ่งราคะ เจริญเมตตา เพื่อละเสียซึ่งโทสะ เจริญปัญญา เพื่อละเสียซึ่งโมหะ ภิกขุทั้งหลาย ธรรมสามอย่างเหล่านี้ อันบุคคลควรเจริญ เพื่อละเสียซึ่งธรรมสามอย่างเหล่าโน้นแล อันหนึ่ง ในฐานะที่สี่ สมณพราหมณ์ผู้เจริญอาศัยอะไร ปารภอะไร จึงมีทิฏฐิว่าบางอย่างเที่ยง บางอย่างไม่เที่ยง แล้วบัญญัติอัตตาและโลกว่า บางอย่างเที่ยง บางอย่างไม่เที่ยง ภิกขุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้เป็นนักตรึก นักค้นคิด กล่าวแสดงปฏิภาณของตนตามที่ตรึกได้ ตามที่ค้นคิดได้อย่างนี้ว่า สิ่งที่เรียกกันว่า ตาก็ดี หูก็ดี จมูกก็ดี ลิ้นก็ดี กายก็ดี นี้ได้ชื่อว่า อัตตา เป็นของไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน ไม่คงทน มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ส่วนสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้าง มโนบ้าง วิญญาณบ้าง นี้ชื่อว่าอัตตา เป็นของเที่ยง ยั่งยืน คงทน มีความไม่แปรปรวนเป็นธรรมดา จะตั้งอยู่เที่ยงเสมอไป เช่นนั้นทีเดียว ภิกขุทั้งหลาย นี้เป็นฐานะที่สี่ ซึ่งสมณพราหมณ์พวกหนึ่ง อาศัยแล้ว ปารภแล้ว จึงมีทิฏฐิว่า บางอย่างเที่ยง บางอย่างไม่เที่ยง ย่อมบัญญัติอัตตาและโลกว่า บางอย่างเที่ยง บางอย่างไม่เที่ยง ภิกขุทั้งหลาย จิตดวงแรกใดเกิดแล้วในครรภ์แห่งมารดา วิญญาณดวงแรกปรากฏแล้ว อาศัยจิตดวงแรก วิญญาณดวงแรกนั้นนั่นแหละ เป็นความเกิดของสัตว์นั้น ภิกขุทั้งหลาย เราอนุญาตให้อุปสมบท กุลบุตร มีอายุครบยี่สิบปีทั้งอยู่ในครรภ์ ภิกขุทั้งหลาย เราจะแสดงความเกิดและความดับ แห่งสติปัฏฐานสี่ เธอทั้งหลายจงฟัง ภิกขุทั้งหลาย ก็ความเกิดแห่งกายเป็นอย่างไร ความเกิดแห่งกายย่อมมี เพราะความเกิดแห่งอาหาร ความดับแห่งกายย่อมมีเพราะความดับแห่งอาหาร ความเกิดแห่งเวทนาย่อมมีเพราะความเกิดแห่งผัสสะ ความดับแห่งเวทนาย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะ ความเกิดแห่งจิตย่อมมีเพราะความเกิดแห่งนามรูป ความดับแห่งจิตย่อมมีเพราะความดับแห่งนามรูป ความเกิดแห่งธรรมย่อมมีเพราะความเกิดแห่งมนสิการ ความดับแห่งธรรมย่อมมี เพราะความดับแห่งมนสิการ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อจะกล่าวว่ากองอกุศล จะกล่าวให้ถูกต้อง ต้องกล่าวถึงนิวรณ์ห้า เพราะว่ากองอกุศลทั้งสิ้นนี้ ได้แก่นิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้าเป็นอย่างไรคือ กามฉันทนิวรณ์ พยาบาทนิวรณ์ ถีนมิทธนิวรณ์ อุทธัจจกุกุจจนิวรณ์ วิจิกิจฉานิวรณ์ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อจะกล่าวว่ากองอกุศล จะกล่าวให้ถูก ต้องกล่าวถึงนิวรณ์ห้าเหล่านี้ เพราะกองอกุศลทั้งสิ้นนี้ ได้แก่นิวรณ์ห้า ภิกขุทั้งหลาย เมื่อจะกล่าวว่ากองกุศล จะกล่าวให้ถูก ต้องกล่าวถึงสติปัฏฐานสี่ เพราะว่า กองกุศลทั้งสิ้นนี้ ได้แก่สติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่เป็นอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ภิกขุทั้งหลาย เมื่อจะกล่าวว่ากองกุศล จะกล่าวให้ถูก ต้องกล่าวถึงสติปัฏฐานสี่ เพราะว่ากองกุศลทั้งสิ้นนี้ได้แก่สติปัฏฐานสี่ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงตรัส ข้อความปรารภการสงครามระหว่างเทวดากับอสูร ถ้าฝ่ายใดแพ้ ถูกไล่ติดตามไปจนถึงภพเป็นที่อยู่แห่งตน ก็จะพ้นจากการถูกไล่ติดตาม แล้วตรัสต่อไปอีกว่า ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น สมัยใดภิกขุสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม เข้าถึงปฐมฌาน อันมีวิตก มีวิจาร มีปิติและสุข อันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลาย ในสมัยนั้น ภิกขุย่อมคิดอย่างนี้ว่า ในการนี้เรามีตนอันถึงแล้ว ซึ่งที่ต้านทานสำหรับสัตว์ผู้กลัวอยู่ มารจะไม่ทำอันตรายได้ ภิกขุทั้งหลาย แม้มารผู้มีบาปก็คิดอย่างนี้ว่า ในการนี้ ภิกขุมีตนอันถึงแล้ว ซึ่งที่ต้านทานสำหรับสัตว์ผู้กลัวอยู่ เราจะทำอะไรไม่ได้